การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย คัดสรรโรงแรมที่พัก และแหล่งท่องเที่ยวสุดหรูระดับชั้นนำของเมืองไทย ร่วมจัดโปรโมชั่นพิเศษ เพื่อให้คนไทยเดินทางท่องเที่ยวตามใจฝัน ในงานมหกรรมการเงินครั้งที่ สิบสี่ Money Expo สองพันสิบสี่ ตลาดนัดทางการเงินและการลงทุนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ซึ่งได้รวบรวมหน่วยงานของภาครัฐและเอกชนที่เกี่ยวข้องกับการเงินการลงทุน มาร่วมออกบูธให้นักท่องเที่ยวได้เลือกซื้อสินค้าในราคาพิเศษ ระหว่างวันที่ แปดถึงสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ ณ Challenger สอง และ สาม Impact เมืองทองธานีค่ะ โดยสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ หนึ่งหกเจ็ดสอง เบอร์เดียว เที่ยวทั่วไทยค่ะ
การท่องเที่ยวเห็นว่าเป็นโอกาสที่จะนำเสนอสินค้าระดับตลาดบนเนี่ยให้กับผู้มาร่วมงานทั้งเนี่ยได้เห็นสินค้าระดับตลาดบนด้วยก็คิดว่าน่าจะเจาะตลาดได้ ก็อยากจะเชิญชวนมาเที่ยว Money Expo ครั้งที่ สิบสี่ ที่เมืองทองระหว่างวันที่ แปด ถึงวันที่ สิบ นะครับ แล้วก็มาเยี่ยมบูธทททมาซื้อโรงแรมหรูๆไปเที่ยวกันนะครับ
ไปด้วยกันไทยเที่ยวไทยด้วย